เบสคำสิงห์ฟินมาก อยู่เคียงข้างหนุ่มคนนี้ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์สาวสวยนางเอกดังลูกรักช่องวัน ได้ถ่ายคลิปวิดีโอร่วมกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกคนจะต้องอิจฉาอย่างแน่นอน โดยหนุ่มคนนี้เป็นพระเอกหนุ่มหล่อจากเกาหลีอย่างหนุ่มชาอึนอู ซึ่งเป็นคนที่สาวเบสรักและคลั่งไคล้แบบสุดๆ โดยงานนี้สาวเบสก็ได้ยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมกับเจาะไมโลดื่มด้วยความอร่อยอร่อย ซึ่งน่ารักมากๆ เหมือนกับ feel แฟนจริงๆค่ะ แถมงานนี้สาวเบสเองก็ดูจะฟินสุดๆ คงไม่ได้อยากกินไมโลแล้วล่ะคะ คงจะกินชาอื่นดีกว่าหรือเปล่าคะ เพราะชาที่ดีที่สุดก็คือชาอึนอูเท่านั้น แฟนคลับ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งชาอึนอูมาสู่ประเทศไทยก็ยิ่งทำให้ประเทศไทยของเราฮอตฉ่ามากขึ้นจริงๆค่ะ ยิ่งทำให้สาวเบสคลั่งไคล้แบบนี้ หนุ่มชาอึนอูมารับผิดชอบสาวเบสด้วยนะ และขอให้สาวเบสได้ฟินจิ้นไปกับหนุ่มชาอึนอูแบบนี้ตลอดไปนะคะ แถมยังได้มาทำงานร่วมกับไมโลร่วมกันอีก แบบนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตอย่างแน่นอนค่ะสาวเบส ปังๆเลยค่ะสาวเบสขาแฟนคลับ ทุ่มสุดตัวให้สาวเบสได้อยู่เคียงข้างหนุ่มชาอึนอูนะคะ ก่อนที่หนุ่มชาอึนอูจะกลับไป ประเทศเกาหลีถ่ายซีรีส์ให้พวกเราฟินอีก ติดตามชมสาวเบสและหนุ่มชาอึนอูได้เรื่อยๆเลยค่ะ มั่นใจค่ะว่าความรักของสาวเบสจะต้องฟินแน่นอน ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และชาอึนอู
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ